แปดสิบ เฮ้ยทำไมมันเพิ่มอ่ะเมื่อกี้ยังสี่สิบอยู่เลย
เอ่อเท่าไหร่นะคะพอดีว่าฉันลืมอะค่ะ
สามร้อยยี่สิบบาทครับ
ไม่จ่าย
คุณสองคนอย่ามาเอาเปรียบคนจนๆขับวินแบบผมเลยครับหาเช้ากินค่ำก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วคุณจะมาเอาเปรียบทำไมถ้าไม่มีปัญญาจ่ายค่าวินนะก็เดินเอาตากแดดนู่นไม่ต้องสะเอะมานั่งวินโถทำมาแต่งตัวดีที่ไหนได้กระจอก โอ้โห จะว่าไปนี่ สีผมเรานี่ก็คล้ายๆแจ็คสันหวังกันนะเนี่ยยังไงว่าเต้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ
ไอ้บิ๊ก
จ๋า
เมื่อไหร่จะออกไปขับวินมอไซค์ มัวทำอะไรยึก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 นี่เป็นหมาเขย่งเตะ
อ๋อกำลังซ้อมท่าเต้นแจ็คสันหวังอยู่อะจ้ะ
ซ้อมท่าเต้น
จ้ะ
โอ้โห กูว่าแล้วเงินวินกูหายไปไหนหมดไปย้อมผมโอ้ยไม่ดูเบ้าหน้าตัวเองเลยเนาะ
โอ้ยจะบ่นเลยนักหนาจะเมียพี่เห็นเราเนี่ยชอบดูแต่ ดาราเกาหลีอ่ะเพื่อเราเราเห็นหน้าพี่อย่างเงี้ยใจสบายตาสบายใจไงจ๊ะ
นี่มันสายจนโด่ขนาดไหนแล้วหรือว่ายังไง อยากจะออกกะบ่ายอย่างนี้เหรอฮะตะวันตกดินก่อนไหมหรือยังไงถึงจะออกไปได้ฮะ
จ้าไปแล้วจะบ่นอะไรนักหนา ทุกวันเนี้ยมีเมียนะจ๊ะไม่ใช่มีแม่โอ้โห จิกหัวใช้ทุกวัน รู้ไหมว่าพี่ไปขับวินข้างนอกเนี่ยแดดมันก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทนะจ๊ะโอ้โหแทนที่จะให้กำลังใจผัวในบีบ้างไหม โอ้ยบ่นทุกวัน ไปแล้ว ปู่พี่แจ็คเด้งมาอีกแล้ว
ยัง ยัง ยังเล่นโทรศัพท์เอาไหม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 สักทีไหม
ไปแล้วจ้ะโอ้ยมีเมียหรือมือแม่เนาะ
ไอ้นี่นี่โอ้โห ผัวอะไรวะไม่ได้ดั่งใจเลย ก็มีผัวใหม่ซะง้อฮะ อืมแต่ว่าถึงสเปคเรานี่ก็เหมาะกับพี่แจ็คเหมือนกันนะผิวสีแทน สงสัยจะได้เป็นเมียพี่แจ็คสันหวังนี่แหละ
เรานี่ก็หล่อเหมือนกันนะมองไปมองมานี่ก็ พี่แจ็คสันหวังเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จะว่าไปวันนี้ก็ ร้อนนะแล้วก็คนไม่ค่อยมีเลยอะ โอ้เวลานี้ลูกค้าก็ไม่มี เศรษฐกิจย่ำแย่ เฮ้ย ถามอะไรไปก็ไม่รู้ไม่รู้ ปัดโธ่ เฮ้ยชีวิต
มอไซค์คะ ไปซอยห้าเท่าไหร่คะ
เอ่อซอยห้านี่ที่มันอยู่ใกล้ๆซอยสี่ใช่ไหมครับ
อาจารย์ซอยสี่พี่ก็ใกล้ๆซอยสามแหละ
อ๋อซอยสามที่มันถึงก่อนซอยสี่ใช่ไหมครับ
ตกลงเท่าไหร่จ๊ะถ้าถึงซอยหนึ่งไม่ไปแล้วนะ
<laughs> แหมลูกค้าครับหยอกหยอกครับเห็นอากาศมันร้อนๆแดดแรงๆ <laughs> เอ่อสี่สิบบาทครับ
จ้าแล้วไปได้ยังอ่ะ
ไปเลยครับมาขึ้นมาเลยครับ มาเดี๋ยวรีบแว้นไปส่งเลยครับ
จ้าตุยแล้วจ้า
พร้อมไหมครับ
อ๋อเร็ว
เกาะดีนะครับ ฟ้าบถึงแล้วครับคุณลูกค้าบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะเท่าไหร่นะคะ
เอ่อ แปดสิบบาทครับ
แปดสิบ เฮ้ยทำไมมันเพิ่มอ่ะเมื่อกี้ยังสี่สิบอยู่เลย
เอาก็ช่วงนี้ครับค่าน้ำมันมันแพงเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแปดสิบบาทไม่แพงหรอกครับลูกค้า
ฮัลโหล ค่ะแป๊บนึงนะพี่นะ โอ้ย เอาเอาไปเลยยิ่งรีบๆอยู่
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับเงินทอนยี่สิบบาทครับ ขอบคุณนะครับลูกค้า โชคดีนะครับ แหม่ โชคดีแต่เช้าเลยเว้ย ขับรอบแรกก็ได้แล้วหนึ่งร้อยบาท <laughs> ทีเนี้ย ก็ไม่ต้องมานั่งฟังเมียขี้บ่นอีกแล้วจะได้เอาเงินเนี่ยไปให้มัน ไปดีกว่าเว้ยหาลูกค้ารายต่อไปดีกว่า ไปดีกว่า อากาศร้อนดีจริงๆได้ลูกค้ารายแรกมาแล้ว โชคดีนะสงสัยวันนี้ โชคดีทั้งวันแน่ๆ
บ้านในหวานมันอยู่แถวไหนนะ
เห็นบอกต้อง นั่งวินต่อไปที่อะไรวะ สายห้าเอ้ยซอยห้าเออใช่
ซอยซอยห้าโอเค
เฮ้ยรายต่อไปเมื่อไหร่จะมานะ
ขอโทษนะครับ อ่าพี่วินครับถ้าไปส่งที่อ่าซอยห้าอะไรนั่นน่ะ ได้ไหมครับ
ได้ครับไปได้เลยครับผม
เอ่อว่าแต่ พี่คิดเท่าไหร่อะคะ
เอ่อ ร้อยหกสิบบาทครับ
ร้อยหกสิบบาท
ครับ
อืมร้อยหกสิบ เฉลี่ยก็ตกคนละแปดสิบบาท น่าจะอยู่ไกลแหละมั้ง เอ่อแล้วไอ้ซอยห้าที่ว่านี่มันอยู่ไกลไหมครับพี่
อ๋อ เอ่อ ก็ ไกลอยู่นะครับ เดินไม่ได้หรอกครับ ต้องนั่งวิน
อ๋อ งั้นไปไหมดีกว่าเดินอ่ะมันร้อน
ดีกว่าเดินเยอะเลยครับ นั่งวินแป๊บเดียวเดินเนี่ยกว่าจะถึงนี่ก็ โอ้โห แดดอย่างงี้นะ ดำเมียม <laughs> นั่งวินเถอะครับเชื่อผม
คงไกลแหละมั้ง
อืม
ไปก็ได้ครับ
โอเค ไปสองคนเลยนะครับ
เดี๋ยวนั่งได้เหรอครับ
ได้ครับ สบายมาก รถแข็งแรงครับ <laughs>
ดีกว่าเดินอ่ะ
ขึ้นไปเลยครับ พร้อมนะครับ ไป ถึงแล้วครับ
พี่ก๊อต ไหนบอกว่าไกลไงนี่เราแค่นั่งข้ามฝั่งมาเองนะ
ใช่ เมื่อกี้ก็บอกว่าไกล ที่แท้ก็ขับมาแค่นิดเดียวเอง
เดี๋ยวจูลองถามเขาก่อน เออเท่าไหร่นะคะพอดีว่าฉันลืมอะค่ะ
อ๋อ เอ่อ สามร้อยยี่สิบบาทครับ
เดี๋ยวนะทำไมมันสามร้อยยี่สิบบาทอะคะ
เอ้า ก็ พี่ผู้หญิง ร้อยหกสิบ พี่ผู้ชายร้อยหกสิบ สองคนก็สามร้อยยี่สิบบาทพอดีเลยครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองคูณดูครับ พอดีเป๊ะไม่มีโกงเลยครับ
เดี๋ยวนะฉันแค่นั่งข้ามฝั่งมาทำไมมันแพงขนาดเนี้ย
โอ้ย ไม่แพงหรอกครับสามร้อยยี่สิบบาทเนี่ยมันก็ราคาปกติ จริงๆครับ อย่าเอาเปรียบคนจนๆอย่างผมเลยครับ
โทษนะครับไกแค่ขับจากตรงนั้นอะมาส่งแค่ตรงเนี้ยข้ามฝั่งมาแค่นิดเดียวคิดร้อยหกสิบบาทต่อคนมันจะแพงเกินไปไหมครับ ผมว่ามันโคตรแพงเลยนะ
ไม่แพงหรอกครับสามร้อยยี่สิบเนี่ยมันก็ราคาปกตินี่คุณสองคนอย่ามาเอาเปรียบคนจนๆขับวินแบบผมเลยครับหาเช้ากินค่ำก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วคุณจะมาเอาเปรียบทำไม
เนี่ยคุณ นี่อย่าบอกนะว่าหรือเห็นแค่ฉันสองคนแต่งตัวดีก็เลยอัพราคาอย่างเงี้ย คิดแพงเกินไปหรือเปล่า
นี่คุณ แต่งตัวก็ดูดีนะดูสมฐานะดูรวยขนาดเนี้ย คุณไม่มีตังค์จ่ายค่าวินเหรอนี่คุณ คราวหน้าคราวหลังอะถ้าไม่มีปัญญาจ่ายค่าวินนะก็เดินเอาตากแดดนู่นไม่ต้องสะเอะมานั่งวินโถทำมาแต่งตัวดีที่ไหนได้กระจอก
ได้ งั้นเอางี้ คุณน่ะขับไปส่งผมสองคน ที่คิวเดิมผมจะถามเขาว่าวินคนอื่นน่ะเขาคิดราคาเท่าไหร่ดีไหมครับ
ได้ไงคุณจะกลับไปได้ไงคุณยังไม่จ่ายค่าวินตรงนี้เลย
ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่จ่ายยังไงก็ขับพาฉันไปส่งที่คิวเดิมฉันจะไปถามว่าตกลงมันราคาเท่าไหร่
ใช่
คุณก็จ่ายมาก่อนถึงจะไป
ไม่
คุณก็ต้องจ่ายมาก่อนนะผมไม่ไปหรอก
ไม่จ่าย
มีอะไรกันอ่ะ
หวานก็ไอวินคนนี้มันคิดราคาเกินอ่ะมันคิดพวกฉันคนละร้อยหกสิบบาทฉันแค่ข้ามฝั่งมาฉันนั่งจากหน้าปากซอยมาเนี่ย
เฮ้ย พี่วินคนนี้มาส่งฉันเมื่อเช้าคิดตั้งแปดสิบ
โห
อ๋อ
นี่ไงอัพราคาคิดราคาเกินตามความเป็นจริงเอ๊ะพี่ก๊อตกฎหมายว่ายังไงนะ
อืมเจอแล้ว หากผู้ขับขี่ไปส่งผู้โดยสารมีการเก็บเรียกค่าโดยสารที่แพงกว่าที่กฎหมายกำหนดเกิน มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท และหากมีการข่มขู่หรือการโชคทรัพย์ จนผู้เสียหายยอมจ่าย ถือว่ามีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ นอกจากนั้นเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ใครอ่ะ ทำไมยืนเถียงกันเสียงดังจัง เดี๋ยวนะ อีเสื้อสีส้มๆขาวๆนี่มันคุ้นๆฮะ เออเสียงก็คุ้น อะไรวะ บิ๊ก นี่
ป๊อป
มีอะไรกันอะ
ก็วินคนนี้คะ มันคิดราคาพวกฉันเกินอัตรา นี่คุณเป็นใครคะหรือว่าเป็นคนที่วินคนนี้มันคิดเกินราคาเหมือนกันอะ
อ๋อ เปล่าค่ะไม่ใช่ลูกค้า แต่ฉันเป็นเมียมัน ไอ้บิ๊กไอ้ผัวเฮงซวย กูบอกให้มึงมาขับวินมอเตอร์ไซค์อาชีพสุจริตอย่างเงี้ยมึงมาโกงเขาเหรอฮะฮะมึงนี่
เออขอโทษจ้ะเมียจ๋าเออ พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษจริงๆนะจ๊ะเออ ผมต้องขอโทษคุณสองคนด้วยนะครับที่บอกราคาเกินไปครับ จริงๆแล้วค่าวินมันแค่ คนละยี่สิบบาทนะครับ
ดูท่าทางไม่น่ากลัวหรอกนะตำรวจเนี่ยน่าจะกลัวเมียมากกว่ามั้ง
เป็นคนไทยด้วยกันอย่าเอาเปรียบ อย่าเห็นแก่ตัวสิครับเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยใครๆเขาก็ลำบากกันทั้งนั้นน่ะ
ฉันต้องขอโทษแทนผัวฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปฉันจะสั่งสอนมันเอง นี่
โอ้โห อะ จ๋า
เตรียมออกรถ
จ้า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 จ๋าโอ้ย
เร็ว
จ้าจ้าพี่แจ็คกลับแล้วจ้า
ขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับโอ้ยค่าวินวันนี้ไม่เก็บแล้วนะครับมาส่งฟรีเลยครับโอ้ย
ไปเร็วๆ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเกาะไอ้ดีนะจ้าโอ้ย อ๋อ
ไปเร็วๆ
จ้า
นี่
โถ่ย
โอ้โห ทำเป็นไม่เก็บเงินแล้ว เมื่อเช้าเก็บไปตั้งแปดสิบกำไรยี่สิบนะเนี่ย
โอ้ช่างมันเถอะเข้าไปข้างในเถอะร้อนหิวด้วย
เออป้าป้า